สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับกิจกรรมสั่งปุ๊บลุ้นรับรางวัลใหญ่ และเราอยู่กับผู้โชคดีของเราในวันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่ของเราจริงๆเลยนะคะ ส่งไปกี่ใบคะคูปอง
อ่ารอบนี้สามใบค่ะ
เพิ่งลองลุ้นโชคครั้งแรก
ครั้งแรกเลยก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ส่งไปทั้งหมดกี่คูปองคะ
ส่งไปสามคูปองค่ะ ลุ้นเล็กๆนิดเดียวก็ไม่คิดว่าจะได้ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าส่งคูปองแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะจับปุ๊บได้คนนี้เลยโชคดีสุดๆเลยค่ะรอบนี้ส่งไปกี่ใบแล้วคะ
สี่ใบค่ะ
ก่อนนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้ว
ใช่ ครั้งแรกน่าจะสองใบ
ส่งแค่ใบเดียวเท่านั้น
ค่ะใบเดียวค่ะ
คิดไหมคะว่าจะได้
ไม่คิดค่ะไม่คิดว่าจะได้
โชคดีมากๆเลยจริงๆนะคะ
รอบนี้ก็ส่งเป็นครั้งที่สองเหมือนกันครับ ก็ได้รางวัลเป็นครั้งที่สองเหมือนกันครับ
โอ้โห
ดีใจค่ะ ก็มีความหวังอยู่
และในที่สุดเราก็ได้รางวัลมานะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยหรือเปล่าคะที่ได้รับรางวัลอะไรแบบนี้
ถ้าเป็นของสุนีก็ครั้งแรกค่ะสำหรับรางวัลนี้ค่ะ
โอ้ ค่ะยินดีด้วยนะคะว่าครั้งต่อไปเราจะได้เป็นรางวัลอะไรคะ
อยากได้รางวัลใหญ่อยู่นะ
ขอให้โชคดีครั้งหน้าอยากได้รางวัลเป็นอะไรคะชี้ค่ะชี้เออมอเตอร์ไซค์ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะแล้วคิดว่าต่อไปเนี้ยจะซื้อต่อไปเรื่อยๆไหมคะสุนี
มอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ
ว่าจะซื้อต่อไปค่ะ
ครั้งต่อไปคิดว่าจะได้อีกไหมคะ
ก็ลองดูค่ะว่าจะได้ไหม ก็อยากได้อีกค่ะ
ค่ะ ก็สั่งอยู่เรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ก็สั่งซื้ออยู่เรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ และก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้โชคดีของเราขอให้เป็นผู้โชคดีในครั้งถัดไปได้รับรางวัลใหญ่ของเราไปเรื่อยๆเลยนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทั้งสามท่านเลย สุดยอดมากๆใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้สั่งกันเยอะๆนะคะออนไลน์สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะครบสามร้อยบาทขึ้นไปมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่แบบนี้แน่นอนเจอกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ